สวัสดีครับทุกคน วันนี้ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาเที่ยว เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว หรือว่าทุ่งกะมังครับ เลี้ยวเข้ามานี่ก็จะเจอด่านตรวจ แล้วก็ทำบัตรเอกสาร การเข้าชมในทุ่งกะมังเนาะนี่ครับ ก่อนจะขึ้นถึงทางแยกนี่ก่อนจะขึ้นถึงเขื่อนจุฬาภรณ์ครับ จะมีทางแยกซ้ายเข้ามาเนาะถ้าเราขึ้นมา ที่ตั้งก็อยู่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิเนาะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว นี่ครับทำบัตรตรงนี้เนาะตรงป้อมยาม เจ้าหน้าที่จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้อยู่ครับ ส่วนห้องน้ำห้องท่านี่ทางเข้านี่ก็มีพร้อมเรียบร้อยครับ วันนี้นี่คนเยอะมากครับ รอทำบัตรกันเยอะเลยครับ เพราะว่าตรงกับวันหยุดครับวันที่ 11 12 พอดีเนาะ12 สิงหาวันแม่ครับ ตรงกับวันแม่เนาะก็วันหยุดก็พากันเที่ยวครับ ธรรมชาติเนาะทำเอกสารเสร็จนี่ก็เข้าไปใครจะค้างคืนด้านในก็บอกเจ้าหน้าที่ตรงนี้เลยครับ ค่ากางเต็นท์นี่ก็ไม่แพงครับ ค่าธรรมเนียมเนาะทำเอกสารเสร็จแล้วก็เข้าไปได้เลยครับ ทางก็ประมาณนี้เนาะก็เป็นลาดยางถึงจุดหมายเลยครับ ถึงทุ่งกะมัง เส้นทางนี่ก็เข้าไปในนี้นี่ประมาณ 24 กิโลครับ ไกลเหมือนกันครับ เข้าไปในป่าเนาะ <laughs> ข้างทางนี่ก็นี่เลยครับ เข้ามาเราก็จะเจอกวางเยอะแยะไปหมดครับ ตลอดเส้นทางนี่ก็จะเจอสัตว์ป่าหลายๆ อย่างหลาย ๆ ชนิดเนาะส่วนมากนี่กวางครับ กวางนี่เขาจะไม่กลัวคนเนาะก็จอดถ่ายรูปไปเรื่อยๆครับ เป็นอ่างเก็บน้ำอีกที่หนึ่งครับ น่าจะเป็นที่พักเจ้าหน้าที่ครับ กวางนี่เยอะมากครับ มีวันนี้นี่เจอกวางกระทิงครับ แต่ช้างไม่เจอครับ เจอแต่ลอยเนาะ <laughs> ลงมาก็จะเจอนี่เลยครับ สะพานแรกก็เป็นสะพานน้ำพรมหรือว่าเขื่อนจุฬาภรณ์นี่ปล่อยนี่ครับ เส้นแรกของน้ำเลยเนาะน้ำพรมเขื่อนจุฬาภรณ์ครับ วันนี้เขื่อนไม่เปิดครับก็เลยไม่มีน้ำเนาะข้ามสะพานแรกครับ นี่พอมาถึงแยกจะ ก่อนจะถึงทุ่งกะมังจริงๆ นี่ครับเต็มเลยครับ กวางนี่เยอะมาก วันนี้พาครอบครัวมาเที่ยวครับ นี่แยกขวาเข้าไปเนาะ มันจะเป็นร้านค้าแล้วก็เจ้าหน้าที่บ้านพักเจ้าหน้าที่ครับ จุดกางเต็นท์เนาะ นี่เรามาถึงทุ่งกะมังจริงๆแล้วครับ นี่เขา ตัดหญ้าอะไรไว้เรียบร้อยเนาะ กวางนี่เยอะมากครับ เป็นหญ้า สูงประมาณ เกือบเอวครับ ประมาณเอวเนาะ ตรงที่กวางอยู่ ตรงนี้เป็นที่ให้เป็นลาน นั่ง ชมสัตว์ แล้วก็นั่งชิวๆกันเนาะ นี่ครับทุ่งกะมังตรงนี้เนาะ จะเป็นลานแล้วก็เป็นแอ่ง น้ำ กว้างมากครับ มองในกล้องตรงนี้นี่แทบไม่เห็นครับ แต่กวางนี่เต็มไปหมดเลยครับ เขาจะกินแล้วก็ นอนเล่นอยู่ตรงนั้นได้เลยครับ แล้วก็ไม่กลัวคนด้วยเนาะ ประมาณนี้เลยครับ เส้นทางก็สะดวกสบายครับ เป็น ถนนลาดยางหมดเนาะ หลุมก็ รถเก๋งก็ระมัดระวังด้วยครับ หลุมก็เยอะ พอสมควรครับ ถ้ารถต่ำๆนี่ก็ ระมัดระวัง ผมนี่ก็รถผมก็ต่ำสุดแล้วเนาะ ก็ พอไปได้ครับ นี่ครับกวาง เขาจะกินแล้วก็นอนอยู่กับป่าหญ้าเลยเนาะ นี่ครับ ถ้าไม่สังเกตนี่แบบ ไม่รู้เลยครับ <laughs> พรางตัวได้ดีมากเนาะ คลิปนี้ยาวเกินครับ เดี๋ยวเจอกัน EP ที่ 2 ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปจะยาวเกินเนาะ ติดตาม EP ที่ 2 ครับ